นครปฐม วัฒนธรรมนครปฐม ลงพื้นที่เตรียมความพร้อมรับการตรวจติดตาม ชุมชนคุณธรรมเทศบาลเมืองไร่ขิง จิราวรรณเบญจรงค์ โครงการกระตุ้นและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทยสู่สากล เมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางฐิติรัตน์ เรืองสังข์ วัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยนางสาวอรพร คัมภีรศาสตร์ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อเตรียมพร้อมรับการตรวจติดตามจากคณะอนุกรรมการตามโครงการภายใต้แผนงานสร้างความเข้มแข็งแก่เศรษฐกิจฐานรากครั้งที่สาม ณ ร้านจิราวรรณเบญจรงค์ ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ตามที่กระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งได้ดำเนินการโครงการกระตุ้นและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทยสู่สากล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำทุนทางวัฒนธรรมในท้องถิ่นมาพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์และบริการในรูปแบบใหม่ให้ตรงตามความต้องการของตลาด ช่วยให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน นำไปสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวมตามแผนการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม เพื่อยกระดับสินค้าและบริการของชุมชนในภาพลักษณ์ใหม่ ให้เป็นที่สนใจอย่างกว้างขวางของผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ โดยเน้นในการใช้ทุนทางวัฒนธรรมในชุมชนที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาผสมผสานกับความคิดสร้างสรรค์ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม กระทรวงวัฒนธรรม ได้เตรียมความพร้อมรับการตรวจติดตามของคณะอนุกรรมการติดตามโครงการภายใต้แผนงานสร้างความเข้มแข็งแก่เศรษฐกิจฐานราก ซึ่งกำหนดลงพื้นที่ศึกษาดูงานโครงการกระตุ้นและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทยสู่สากลของกระทรวงวัฒนธรรมครั้งที่สาม ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะได้นำเสนอผลการดำเนินงานต่อคณะอนุกรรมการโดยได้มีการบูรณาการกับภาคส่วนต่างๆ เพื่อให้เกิดการรับรู้อย่างทั่วถึงและเกิดการพัฒนาอย่างมีส่วนร่วมในพื้นที่ อีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย จิราวรรณเบญจรงค์ ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยของชุมชนให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างต่อไป News24 สุกัญวลีสุวรรณรายงาน